ดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเพื่อนสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่าวภูมิ Official เนาะมื้อนี้บ่าวภูมิสิมาตามแนวทางหวยลาวสตาร์พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามันออกหยังเนาะ <coughs> ที่บ่าวภูมิให้นะเนาะพี่น้อง ลาวสตาร์ใช้แล้วบัด พยายามหาคือหายากแค่ลาวสตาร์นี่นะ นี่พี่น้อง นี่เนาะที่บ่าวภูมิให้เนาะลาวสตาร์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งนำกันเลยเนาะว่ามันออกหยังพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวภูมิหากระดาษที่บ่าวภูมิจดไว้ก่อนเด้อพี่น้อง พยายามหา หายากยากพี่น้อง บาดนี้ผลมันออกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างบนก่อนเนาะ สองบนมันออกพี่น้อง 205 ข้างล่างออก 40 เป็นไดพี่น้อง ปังกันบ่พี่น้อง นี่ ออกตัวบ่าวภูมิเจาะให้เลยนี่พี่น้อง เนี่ย อันนี้มาตรง อันนี้มาตัวกลับเนาะ ข้างล่างนี่มาตัวกลับพี่น้อง เนี่ย เอาพี่น้อง เป็นไดปังกันบ่พี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ปังอยู่ทางบนทางล่างเลยพี่น้อง แตกบนแตกล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อ่ะ ก็มาตามกันต่อเด้อพี่น้อง บัดนี้งวดวันที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ อ่ะ ตามกันต่อเด้อพี่น้อง ย้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง งวดวันที่ 2 เด้อบัดนี้พี่น้อง เดือน 11 เนาะ 67 หวยลาวสตาร์เด้อพี่น้อง นี่เนาะ บ่าวภูมิลงแนวทางให้ฟรีๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยังเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็เอาไปทำตา เอ้ย ไปเต้นเล่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะ <coughs> เพราะว่าทางช่องบ่าวภูมิก็บ่มีรายได้อยู่แล้วพี่น้อง ช่องยูทูบบ่าวภูมิก็ทำมัน <coughs> เชื่อมต่อบัญชีบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวภูมิก็บ่มีรายได้จากยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่าวภูมิก็สิมาลงแนวทางให้พี่น้องคือเก่านี่แหละพี่น้อง <coughs> บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิก็ยังมาลงแนวทางให้พี่น้องคือเก่าเนาะ สำหรับตัวเด่นมื้ออื่นเนาะพี่น้อง สำหรับเด่นมื้ออื่นเนาะ ให้เด่นอยู่ที่ 2 กับ 3 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะ ให้เด่น 2 กับ 3 เด้อพี่น้อง บ่าวภูมิให้เด่น 2 กับ 3 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์มื้ออื่นนี่เนาะ ให้เด่น 2 กับ 3 บาดนี้เฮาก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้อง 2 กับ 3 เนาะ จับคู่มันสิมีตัวใดแน่เนาะพี่น้อง เอา กระดาษหายไปใส่อีกแล้ว นี่แหละพี่น้อง ยามที่จับคู่นี่หายากคือหยังนี่เนาะ จับคู่ก็สิมีอยู่เด้อพี่น้องเนาะ <coughs> จับคู่ก็สิมีอยู่ 25 26 27 28 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ สำหรับจับคู่ก็เนาะ มีอยู่ 25 26 27 28 บ่าวภูมิลืม 24 เด้อพี่น้องนะ เดี๋ยว 24 แล้วจะไปให้เนาะ บาดนี้ก็ 3 เด้อพี่น้อง ให้อยู่ 10 คู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิสิให้อยู่ 10 คู่เนาะ 3 36 37 พี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะ สำหรับตัวเด่นให้เด่นที่ 2 เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ ภูมิ Official นี่เด้อ